ดีครับ ผมชื่อเลี่ยมครับ เลี่ยมเมาเมาเลยเลี่ยมกลางคืนมองไม่เห็นเลยเหลี่ยมเมาเมาเห็นแต่ตา ผมชื่อเลี่ยมครับ อันนั้นผมชื่อแดง แดงเอ้ยแดง เอ๊ะปากลาชื่อหยัง ชื่อแดงบ่หรือสิชื่อสม หืมชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ไอหมาแดงหมาเลี่ยมหมักเลี่ยมเมาเมาเลย เลี่ยมเมาเมานะเลี่ยมเมาเมาก็เลี่ยมเมาเมา อืม หมากลายพันธุ์หมาขาเหี้ยน หมาขาเตี้ย หมาขาเตี้ยเฝ้าสวนบ่เฮ้ยเฝ้าสวนบ่กัดคนเป็นบ่นี่ กัดคนเป็นบ่นี่ กัดคนเป็นไหมเนี่ยฮะกัดคนเป็นบ่ หรือเขาสิบ่เอายาเบียร์ให้กินซะบ่นี่ฮะ อ้อนแต่กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว อ้อนอย่างเดียวนี่บ่เห่าคนบ่เป็นนี่ คือบ่เห่าคน เห่าอยู่บ่ เห่าไหม แดงเอ้ยแดง ไอ้แดง เตะไอ้แดงว่ะ ไอ้ดำจะเป็นขี้เหี้ยน ลูกหนึ่งเด้อ
เป็นแล้ว
มันก็เป็นล้นโลดมันอยู่แต่ในดงในป่าหลายฮะ หมาเหี้ยนนะขี้เหี้ยน เลี่ยมเอ้ยเลี่ยมมิสเตอร์เลี่ยม เลี่ยมแอนแดง แดงเอ้ยแดงมาแม่ แดง มาเร็ว ซื้อหัวอาหารมากินบ่นี่ฮะ กินบ่นี่กินบ่นี่พ่อใหญ่หวานเอาให้กินไปนี่ฮะ กินอยุติ เอ๊ะเดี๋ยวจะซื้อมาให้ใหม่เด้อ ซื้อเพชรดีกรีจักกระสอบเนาะ กินย่างดีเลยเนาะ เนาะเอาซื้อมาให้กินเนาะ กินเพชรดีกรี โฆษณาก็เข้าด้วยเด้อเพชรดีกรีนี่ให้หมาไอ้เลี่ยมนี่ไอ้เลี่ยมไอ้เลี่ยมนี่อ้อนเก่งไอ้เลี่ยม